เนื้อย่างหมูย่างค่ะพี่
อ่าอันนี้จะเป็นเนื้อเนาะเนื้อ
ใช่อันนี้จะเป็นเนื้อค่ะ
ครับอันนี้
หมูย่างค่ะพี่
หมูย่างครับ
เป็นไส้ย่างค่ะอันนี้ไม้ละสิบบาท
ไส้ย่างครับ อ่าแล้วก็อย่างอื่นเหรอครับเจ
อย่างอื่นจะเป็นบาร์บีคิวไก่หมูเนื้อค่ะพี่
อ่าไก่หมูเนื้อ
จ้าอันนี้จะเป็นชีสพันเบคอนไส้กรอกพันแฮมเห็ดพันแฮมค่ะ
ครับ อ่าครับ
เจ็ดไม้ร้อย
ถ้าเป็นบา บาร์บีคิวจะเป็นเจ็ดไม้ร้อยใช่ไหมอ๋อครับนี่ครับร้านนี้อร่อยเด็ดนะครับแล้วก็ขายดีมาก
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังย่างอยู่
ครับ
สั่งได้ค่ะพี่ จ้า เป็นเนื้อค่ะพี่ อันนี้ชีสพันเบคอนค่ะ อันนี้หนึ่งรวมเลยไหมหรือว่าแยกคะ จ้า หกสิบบาทค่ะ อันนี้คือเนื้อย่างค่ะพี่ หมูย่างค่ะ จ้า
ดูความน่าทาน
เป็นเจ็ดสิบค่ะพี่